Camera ใน 3ds Max เราจะมาเรียนอีกรูปแบบหนึ่งเป็นแบบ Target กด T นะครับ เปลี่ยนเป็นมุมมองด้าน Top สร้าง Camera แบบ Target คลิกที่ Target คลิกเมาส์ปุ่มซ้ายนะครับ แล้วก็ลากลงมา จะมีปลายนะครับที่เรียกว่า Target ปล่อยเมาส์ กดเครื่องมือ Move นะครับเปลี่ยนมุมมองกด C ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ C คือย่อมาจาก Camera นะครับ เมาส์ปุ่มกลาง Pan กด F3 กดมุมมองด้านเปอร์อีกครั้งหนึ่งกด P นะครับ เราก็จะเห็นกล้อง Target แบบ Target เราสามารถปรับมุมกล้อง โดยการใช้เครื่องมือ Move นะครับ คลิกที่ Camera นะครับ คลิกที่แกน กด Alternate W เราก็จะเห็นปรับมุมมองของ Camera ได้นะครับ วิดีโอที่แล้วเราเรียนเป็นแบบ Particle ไปนะครับ Particle กับ Target ก็ต่างกันที่ตัว Parameter การปรับ Parameter ของแบบ Target จะเป็นแบบ Standard เริ่มต้นของค่า Camera เราเข้าใจ Camera มากขึ้นแล้วเราก็สามารถใช้ Particle นะครับในการปรับรูปแบบ เพราะ Particle อาจจะปรับรูปแบบได้เยอะมากกว่าเป็นแบบ Camera แบบ Standard Target ตัวนี้ ใช้แบบ Camera Target ก็สามารถ Render ได้ปรับง่ายกว่าด้วย Target Camera จะมีเลน Stock Lens Stock Lens ก็มีแบบมาตรฐาน 15 มิล 20 24 35 ค่าเริ่มต้นที่ 35 85 ซูมเข้าไปใกล้ คลิก Type นะครับ Type ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นแบบ Target Camera นะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็น Free Camera ครับ Free Camera ก็คือจะปิด Target ลงไป เราสามารถใช้เครื่องมือ Move กลับมาใช้แบบ Target ครั้งหนึ่ง วิดีโอนี้สวัสดีครับ